ที่กับ พระคัมภีร์ของพระเปโตร ก็เรามีข้อหนึ่งใน พระคัมภีร์ไทย บทที่30
2 นีไฟ
2 นีไฟ 2 นีไฟบทที่31ข้อที่30
ข้อที่20และ21ดังนั้นท่านต้องมุ่งหน้า ด้วยความมั่นคงในพระคริสต์ โดยมีความสว่างอย่างบริบูรณ์ของความหวัง และความรักของพระผู้เป็นเจ้า และของมนุษย์ทั้งปวง ดังนั้นหากท่านจะมุ่งหน้าชื่นชม อยู่ด้วยคำของพระคริสต์ และอดทนจนถึงที่สุดแล้วดูเถิดพระบิดาตรัสดังนี้ เจ้าจะมีชีวิตนิรันดร์ และบัดนี้ดูเถิดพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า นี่คือทางนั้น และไม่มีทางหรือนามอื่นใดประทานไว้ภายใต้สวรรค์เลย ซึ่งโดยทางนั้น มนุษย์จะรอดได้ในอาณาจักรของพระผู้เป็นเจ้า และบัดนี้ดูเถิดนี่คือคำสอนของพระคริสต์ และคือคำสอนเดียว และแท้จริงของพระบิดาและของพระบุตรและของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระผู้เป็นเจ้าเดียวซึ่งไม่มีที่สุดเอเมน นั้นใน สองข้อเหล่านี้ เราได้